สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีคลิปคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ลงสู่อินเทอร์เน็ต โดยไม่ระบุนามผู้เผยแพร่ เป็นคลิปภาพจำลองขั้นสูงของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากเขื่อนสามผาถูกระเบิดทิ้ง ซึ่งคลิปดังกล่าวได้แสดงให้เห็นว่าหากเขื่อนสามผาถูกระเบิด น้ำทั้งหมดในเขื่อนจะวิ่งตรงไปยังเมืองอีชังด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เมืองอีชังจมอยู่ใต้น้ำไม่ต่ำกว่า 10 เมตร ภายในเวลา 5 ชั่วโมง และจากนั้นมวลน้ำจะวิ่งไปยังเมืองจิงโจว และน้ำจะไปถึงเมืองอู่ฮั่นภายใน 10 ชั่วโมงหลังจากเขื่อนแตก ซึ่งจะทำให้อู่ฮั่นจมอยู่ใต้น้ำที่สูงกว่า 5 เมตร จากเขื่อนสามผาไปยังอู่ฮั่นมีระยะทางประมาณ 700 กิโลเมตร ซึ่งจะกระทบประชาชนที่อยู่ใน 3 เมืองนี้เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคน ท่านผู้ชมลองนึกภาพดู หากน้ำท่วมฉับพลันในระดับ 5 เมตร ประชาชนกว่า 20 ล้านคนจะหลบหนีอย่างไรเพื่อเอาชีวิตรอด ศาสตราจารย์หวังเหวยล่อเป็นนักวิศวกร ซึ่งปัจจุบันสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคนิคดอร์ทมุนด์ที่เยอรมนี เขาสงสัยว่าคลิปดังกล่าวเป็นการจงใจแพร่งพรายของทางการจีน เพื่อเตือนประชาชนว่าหากสุดวิสัยจำเป็นต้องระเบิดเขื่อนสามผาทิ้ง ตามคำทำนายในข้อ 12 ของนายหวงว่านหลี่ ตามที่เราได้นำเสนอไปแล้วในคลิปเขื่อนสามผาต้องคำสาป หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้ชมหลายๆท่านได้ตั้งข้อสงสัยว่า เหตุใดทางการจีนจึงดื้อรั้นที่จะสร้างเขื่อนสามผาให้ลุล่วง โดยไม่ฟังคำคัดค้านของเหล่านักวิชาการและประชาชน เพราะต้องการแสดงความยิ่งใหญ่ให้ชาวโลกเห็น ในเชิงสถาปัตยกรรม จึงชอบสร้างแต่สิ่งที่เป็นที่สุดของโลก โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ อย่างกำแพงเมืองจีนเป็นต้น ที่เป็นเหตุให้ประชาชนเสียชีวิตหลายล้านคนในสมัยราชวงศ์ฉิน ย้อนกลับไปเมื่อปี 1986 นายหลี่เผิง นายกรัฐมนตรีจีนในขณะนั้น ได้พานายเจียงเจ๋อหมินไปสำรวจพื้นที่ที่จะใช้ก่อสร้างเขื่อนสามผา จากนั้นเมื่อนายเจียงเจ๋อหมินได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปี 1993 จึงได้เริ่มมีการผลักดันสร้างเขื่อนสามผา โดยตั้งงบประมาณก่อสร้างไว้ที่ 50,000 ล้านหยวน เมื่อโครงการได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมพรรค การก่อสร้างได้เริ่มขึ้นในปี 1996 แต่งบประมาณที่อนุมัติไม่เพียงพอ นายเจียงเจ๋อหมินจึงได้ส่งสารไปยังประชาชนทุกครัวเรือน เพื่อให้ช่วยกันบริจาคสมทบทุนจำนวน 135,700 ล้านหยวน โดยอ้างว่าต่อไปในอนาคตเมื่อเขื่อนสามผาสร้างเสร็จ ประชาชนจะได้ใช้ไฟในราคาถูก เพราะพลังงานน้ำไม่ต้องมีต้นทุนทางเชื้อเพลิง และเป็นการเพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศ อีกทั้งยังสามารถป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำแยงซีเกียงได้ตลอดไป โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดมหึมาต้องแลกมาด้วยพื้นที่เกษตรกรรมสำหรับหล่อเลี้ยงประชากรกว่า 400 ล้านชีวิต เป็นหนึ่งในหลายๆ เหตุผลที่นายหวงว่านหลี่ได้ใช้เป็นข้อคัดค้านในการสร้างเขื่อนสามผา โดยสารที่ส่งถึงนายเจียงเจ๋อหมินได้อธิบายว่า ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก แถมยังเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าอาหารจำนวนมากจากต่างประเทศ จึงไม่เห็นด้วยในการสร้างเขื่อน อีกทั้งยังต้องโยกย้ายผู้คนกว่าล้านครัวเรือนออกจากท้องถิ่นที่อยู่อาศัยมาแต่บรรพบุรุษ จึงไม่คุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจ และยังเสี่ยงต่อความมั่นคงทางด้านอาหาร แต่นายเจียงเจ๋อหมินยังคงผลักดันให้โครงการเดินหน้าต่อ พอถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2003 ทางการจีนได้ออกข่าวว่า รอยรั่วในเขื่อนสามผาที่เกิดขึ้นในระหว่างก่อสร้างได้ทำการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว เขื่อนสามผามั่นคงดุจดั่งขุนเขา สามารถต้านทานน้ำท่วมได้ระดับหมื่นปี แต่พอผ่านไป 4 ปี ทางการก็ได้ออกข่าวว่า เขื่อนสามผาสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ระดับพันปี พอมาถึงเดือนตุลาคมปี 2008 เมื่อเขื่อนสร้างใกล้แล้วเสร็จ ทางการได้ออกข่าวอีกครั้งว่า เขื่อนสามผาสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ระดับ100 ปี พอมาถึงเดือนกรกฎาคมปี 2010 ขณะที่เขื่อนกำลังจะเปิดใช้งาน ทางการได้ออกข่าวอีกครั้งว่า อย่าฝากความหวังในการป้องกันน้ำท่วมไว้กับเขื่อนสามผาทั้งหมด และเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2020 ที่ผ่านมา ระดับน้ำได้เพิ่มขึ้นมาสูงใกล้ระดับเต็มความจุของเขื่อน ทางการจีนก็ได้ออกข่าวอีกครั้งว่า เขื่อนสามผาได้พยายามอย่างสุดกำลังแล้ว กรุณาอย่าโทษเขื่อนสามผาเลย แถลงการณ์ดังกล่าวได้ถูกชาวเน็ตนำไปทำคลิปล้อเลียนมากมาย ถึงมาตรฐานที่ลดลงอย่างฮวบฮาบของรัฐบาลจีน ที่ได้ลดระดับมาตรฐานลงจากป้องกันน้ำท่วมได้หมื่นปีเป็นหวังพึ่งอะไรไม่ได้เลย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายเจิ้นโสเหยิน วิศวกรผู้ได้ฉายาว่าเป็นบิดาแห่งเขื่อนสามผา เขาคือผู้รับผิดชอบเขื่อนสามผาตั้งแต่เริ่มออกแบบในปี 1994 เป็นผู้คอยแก้ไขปัญหาทางเทคนิคของเขื่อนในหลาย ๆ ครั้ง จนกระทั่งวาระสุดท้าย ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลอู่ฮั่นในวัย 81 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เขื่อนสามผาต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักที่สุดนับแต่เปิดใช้งาน ศาสตราจารย์หวังเหวยล่อได้สรุปความคิดเห็นว่าการระเบิดเขื่อนทิ้งก็เหมือนกับการประหารชีวิต ส่วนการคงเขื่อนไว้เหมือนกับการทรมานจนตาย เพราะว่าหากต้องการ save เมืองฉงชิ่งที่อยู่เหนือเขื่อน ซึ่งมีประชากรราว 30 ล้านคน ก็ต้องปล่อยให้เมืองอู่ฮั่นซึ่งอยู่ใต้เขื่อนท่วม แต่หากต้องการ save เมืองอู่ฮั่นก็ต้องปล่อยให้เมืองฉงชิ่งท่วม ทางเดียวที่จะแก้ได้คือต้องระเบิดเขื่อนทิ้ง ดังนั้นการที่ต้องการเอาชนะธรรมชาติของจีน อาจไม่เพียงต้องแลกมาด้วยเงินนับล้านล้านบาทที่สูญไปกับการก่อสร้าง แต่ยังหมายถึงหายนะของผู้คนนับสิบล้านที่อยู่ใต้เขื่อน ซึ่งเป็นความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ เขื่อนสามผาไม่เพียงแต่ไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำแยงซีเกียง แต่ยังเป็นฝันร้ายของประชาชนที่อยู่ใต้เขื่อน เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ ขอขอบคุณทุกการติดตามชม หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง กรุณาส่งคำแนะนำมาเพื่อให้เราแก้ไขปรับปรุง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ